เงินเขา
อืม
เออก็เอาเมื่อเราก็ได้
คนพูดน้อยๆเสียงดังๆครับ
เว้าเรื่องการ
เอฟซีว่านี่บอกคนพูดน้อยๆเสียงดังว่าซั่น
เว้าเว้าเรื่องการเมือง
เออ
ผมอยู่กับนาย
เบิ่งเบิ่งดูนี่
โทรเป็ด
เบิ่งพระเราดู
โทรถามเอาตัว
อิหยังครับเป็น
ผมอยู่กับเจ้านายมาโดนหลายปี้
โอ รุ่น นารีอุปถัมภ์ตัวนี้ เห็นปะ
ก็แจกแล้วมารับบัตรที่เอ็มไม่ใส่ละอยู่เชียงใหม่ซื้อโทรศัพท์มาเองละ
โอ้ บ่ธรรมดาเนี่ย
นี่โทรศัพท์เชียงมันซื้อให้
นี่พี่น้องดูเนี่ย
แปดพัน
เนี่ย
นี่
คือ
โอ้หลายเคียงเลยนะ
รุ่นนาลี
ขุนแผน
นั่นต้น
กับอีก เชียงหนึ่งนี่ก็ผู้สาวอีกหนึ่งซื้อให้นี่
ขุนแผนทางใต้
ป้าบักหลายหนึ่ง
ใส่ได้เบิด ใส่ได้เบิด
ทางหลังนี่เป็น
ใส่บักหลายเคียงหนึ่ง
กุมารทองหมดนี่นี่ทางหน้านี่เป็น
ผู้หนึ่งโทรมารับเพียงหนึ่งผู้หนึ่งรับเพียงหนึ่งนะ
ขุนแผนอุ้มนาง
ประมาณสักอย่างนี้คน
เออ
รับคนละสาย
นั่นแหละ
รับสายเดียวบ่ได้
ธรรมดาครับ
รับรับ
อืม
รุ่นนารีอุปถัมภ์ครับรุ่นนี้
สาย
ยึดรถเต็มอยู่
อืม
มักรุ่นไหนไม่มัด
แล้วบ่เปิดเน็ตบ่
มาจากกันเลยไปเสีย
บ่
หมูเศร้าหรอก
ให้บ่ได้ดอก
หมูเศร้า
โอ้ แต่เขาให้อันท้องหนักท้องบาทยังบ่ให้เขาอยู่ เขามาแลก
เดี๋ยวมานี่สิ
บ่เพิ่นบอก
สิเปิดให้เบิ้ง
ยังนายกก็ได้
สิเปิดจนช่อง ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวให้เบิ้งครับ นี่
ตัวถามไปยัง
บัดงามที่เอาคือบ่เห็นหนอ
ฮะ
อันนี้แหมอันที่
เบิ้งหยัง
ที่เฮ็ดให้อะนะเพราะว่าผู้เฮ็ดโทรศัพท์อยู่ อยู่แล้วนี่
สิเฮ็ดหยังให้เดี๋ยวนี้เฮ็ดหนังโป๊ให้บ่
บ่
มันพิมพ์บ่ยากกันพิมพ์หนังโป๊นั่น
อืมอันนั้นอันนั้นนั่นรถ
เบิ่งหนังโป๊
ปิกอัพเจ้าของมีอยู่ขี่ไปหับมาก็ได้เด้เดี๋ยวนี้
อันนมขาวๆนมขาวๆหัวขาวๆนี่มันขึ้นมาเลย
อืม อันนั้นบ่เอา
เกลียดตลอด
วันแต่ย่างเขาคาราโอเกะเขาหยังเขามาอุ้มเขาผู้นี้บ่ได้ย่างเขาเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย
เขามาพูดหน่อยเขาเขาจับ
โอ้ย ย่างมาอุ้มเขาไปรถเด้เดี๋ยวนี้
อืมแม่น
ใครอยู่เขา
บ่ได้ย่างเขาไป
ความเล่าอีหลีน่ะ
ใครอยู่เขายังให้เขาอยู่ครับ
ยากเด้
เออ มันสิแม่นความเล่าอีหลีเหรอเขาสิว่าเป็นตาฮักดีแท้เขาก็สิว่า
เดี๋ยว
<laughs> ผู้สาวอุ้มไปเลยตัวบัดนี้ติ อุ้มไปแล้วมัน
แม่มึงเอ้ยบัดยามสิ อันนั้นอันนั้น
บ่มันอยู่คนละเคียงบ่ครับ
หัวเชียงนี้
อืม แสดงว่ามื้อนี้เจ้านี่ พักผ่อนบ่นี่
บ่มีสั่งเฮ็ดบ่ได้
เออบ่มีคำ
เดี๋ยวเฮ็ดไปแล้วมีความผิดกับเฮ็ดบ่ถูกโจมีโจก็ได้ยินตัวว่านี่
น่าหรือ
บ่มีคำสั่งอีกแล้วว่าติ
อืม เงินก็นั้นออกให้ ผู้ยืมก็ยักดิส่งมาให้ยามเลยรู้
อ๋อ โอ
ค้นขับเทรเลอร์นะ
แสดงว่า พอยี่นี่นี่เบิ่งแต่อันนั้นเดะนี่มันขึ้นมานี่ โอ้ยเบิ่งแต่หนังโป๊อีหลีพ่อใหญ่
มันบ่มีหาบ่เลยเถอะ
พู้นน่ะอีหลีผมเบิ่งโทรศัพท์ผมก็รู้ผู้ใดสิเบิ่งหนังโป๊นี่
ไอ้เลยนี่ ไอ้เลยนี่
นั่นนี่มันสิขึ้นมาจั่งซี้
บ่ได้เบิ่งจักเตียดอกอันนี้
นี่ มีแต่หนังจั่งซี้นี่นี่นี่มีแต่หนังจั่งซี้นี่หนังจี้
บ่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 
คนหล่อๆแต่ละเตี้ย
จั๊กจี้อิหยังเนี่ย โอ
นี่
พูดหน่อย
้ย
เขาเขา
กระสั้นสิหลายเคียงว่าติ
เขาเขาขอเสื่อน
บ่ซุมื้อนี้โทรศัพท์นี่
ท่านหาว่าขายจัง
เรามาหาแต่ไปเบิ่งอันนั้นก็ได้เราเปิดเบิ่งขึ้นมาจั่งซี้ผู้ใดเบิ่งเรื่องราวอิหยังมันสิขึ้นอันนั้นเลย
โอ้ ก็แต่ละคนโทรมาเขาก็รับเพียงหนึ่งเรียกเพียงหนึ่งอีกตัวเนาะ
นี่นี่นี่เจ้าอ่ะ
แสดงว่าเรา
เออนั่นน่ะครับอยู่บริษัทเก่าตาเดิมๆ
นี่ เนี่ย
อ๋อมีแต่เพลงเลยครับ
เออ
โอ้ยมาเดี๋ยวกินดีเลยเนาะ
นั่นแหละ ไอ้นี่เบิดเขาโทรมาเบิดทุกอย่างนี่แต่ละคนแต่ละคน แต่ว่าเครื่องนั้นเจ้านายโทรเขา
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว
อืม
เครื่องมันนี่คนทำงานหรือผู้หญิง
แดนซิ่งซุปเปอร์ยาว
อืม
พู้นน่ะ <laughs> เห็นบ่นี่เจ้า
อืม
<laughs> ขึ้นมาเลยอันดับแรก <laughs> เห็นบ่นี่ แหมนี่
เนี่ยไปกดโทรยังอีกบัด
เบิ้งเบิ้งสิดอก
ข้อยถ่ายตอนเจ้าอั่นไถมันกับเจ้าถิ้มอยู่เดะ
แน่ เอามาไหนมันนี่หลักฐานอีกแล้ว
เอาหลักฐานไว้
โอ
เ
้
พร้อมติ
อ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะมัน
เนี่ยไปกดยังอีก
เบิ้งแน่เบิ้งแน่เบิ้งอันนั้นสิดอกเบิ้งบ่ได้แน่สินี่ดูเสื้อสิตูบเบิ้งเบิ้ง
ผมว่าได้เติมยูทูบอ่ะนี่
เออเบิ้ง
กดติดตามให้เราก่อน
พุ่นเคียงพุ่น ไปเอาหลักฐานเนี่ยอีกแล้วไขมันเขา
ปูกับปูค่ายไว้เนาะเส้นนั่นไหมเส้นไปหันไหมครับ
เออ
แคบอีหลีพุ่นน่ะเบิ่ง
บอกผมผมถามแล้วแล้ว
ฮะ
เอาโลดมันเฮ็ดโลด ถามแล้วอันเดียวไถออก
เออ
เนี่ย เป็นบอกแล้ว
เฮ็ดโลดพะนะ
พามาเบิ่งตาเตี้ยตอนเล่าตอนเล่าตอนเล่าหน่อยๆครับนี่ตอนเล่าหน่อยๆครับ ตอนนี้เรา ตอนนี้เราก็ใหญ่แล้วนะครับ
คนหน่อย ไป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 
เอารถไปน้ำเนี่ย
เอารถไปนั่นนั่นแหละ
อ่าแลน้ำกลนเลย
อันนี้ตอนนี้น้อยๆครับเนี่ย
พอชาวบ้านมันถ่าอยู่เพิ่นสิได้เบิ่งเจ้าเฮ็ดงาน
อันนี้ตอนนี้ใหญ่แล้ว
ไปอันเพิ่นจับเรียกมันไปประกันตัวเด้อ
หันอยู่กับข่อยเจ้าบ่ต้องย่านดอก
อื
หันมาอยู่เจ้าย่านรวด
ม
มา
ไปเก็บมันไปขายอยู่
ไปไป
เจ้าแลนอันเฮ็ดอันกลางไว้มีดแลนตรงๆเลยเด้อมองเนี่ยเพราะว่าให้มันกินสองข้าง
อืม
ที่คนละบอกคนเด้
อืม
กลางตรงๆเลย
กางใบมีดไว้ท่านี่ปุ๊บเรา
เจ้าบ่ต้องแยกซ้ายแยกขวาเอาตรงๆสี่เมตรกลางไปเลย
บ่ บ่ต้องสวกออกอีกไหมบ่ต้องสวกออกอีก
บ่ต้องสวกหน้าสวกหลังก็สวกหน้าสวกหลังเจ้าของตีพันดาข่อยมื้อเช้าสองเทื่อแล้ว
เจ้าตั้งตั้งไว้ท่าใดปุ๊บเจ้าแล่นริมไปเลย ให้มันตรงไปเลยปื๊ด
ให้มันตรงทีเดียวเลย แล้วก็มาตัดหน้า
ย่ำกลับมาก็เอาฝั่งนี้มาให้มันกินทอๆกันน่ะนะเพิ่นยังค่อยสิบ่ว่าให้เฮา
โอ้อันอันนั้นมันก็ ต้องเอียงแล้วบ่หมองนึงเสียกว้างหมองนึงแคบ
<laughs>
อ๋อ
มื้อเช้าไปเอารถน้ำเพิ่นก็สิว่าให้ผู้ผมอยู่น่ะ
มันจะจังได๋ข่อยเตียวดอกมื้อเช้าข่อยนั่งเพิ่นยืนเบิ่งเจ้าทั้งหลังอยู่
อืม
นะสูบยา
ไปไปให้เราไปรถของเราด้วย เสียไปนะผมปะ
เดี๋ยวสิไปซ่อมมึงอยู่ครับ
ใกล้ๆ ใกล้ๆ
อัน ไปแล้วครับไปแล้ว เกียรติอีกสองเซนครับ ครับผมมา เปิดเส้นใหม่อีกนะครับผมอีกเส้นหนึ่ง แม่นซื้อนี่ ดำสิบ่มารวมอยู่นี่บ่ ปาดตรงนี้ลงไปอีกครับ มันสูงครับ อืม
กลางเขาบอกกลางที่เขาบอก
ทางนี้เป็นของไผพ่อ ทางนี้ของพ่อป่ะ ทางนี้เป็นของพ่อปะ โอ้ ทางนี้ของพ่อกัน ค่าซะน้อยวะนี่รถเกียรติ <laughs> ต้นไม้ไง แรงจริงครับ รถเกรดคันนี้ หมื่นละบาท มันว่าไปเลย ลื่นครับ ติดใบมีดเลยครับ ดิน ดินเหนียวครับ อ่าป๊าเตี้ย ต้นไม้ครับ